สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยา ตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับผู้ไม่กลัวผีและไม่กลัวหนังสยองขวัญนนะครับ นี่คือเรื่อง Freaky สลับร่างสลับร่างไม่ใช่สลับร่างกับบน สลับร่างฆ่าล่าป่วนเมือง เป็นหนังใหม่ที่เพิ่งเข้าฉายในอเมริกาสัปดาห์นี้เข้าฉายเมื่อวันศุกร์ที่ 13 ที่ผ่านมานี้ด้วย ทำเงินที่อเมริกาวันที่ 13-15 ไป 3.7 ล้านเหรียญสหรัฐจากการลงทุนเพียงแค่ 6 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นหนังของ Universal Blumhouse โดยผู้กำกับชื่อคริสโตเฟอร์ แลนดอน ซึ่งเขาเคยทำหนังเรื่อง Happy Death Day มาแล้วนะครับ ทั้งภาค 1 และภาค 2 และอีกเรื่องหนึ่งที่เราจำกันได้ก็คือเรื่อง Paranormal The Mark 1 และนางเอกคนนี้แคทรีน นิวตันก็เคยร่วมแสดงใน Paranormal Activity ภาค 4 ด้วยนะครับ เรายังคงจำกันได้ แต่พี่โอจำไม่ได้เพราะพี่โอไม่ชอบดูหนังสยองขวัญเท่าไหร่ดูแล้วก็จะปิดตา ไม่กลัวผีแต่กลัวหนังสยองขวัญนะครับ เมื่อไหร่ที่มีหนังฆาตกรโรคจิตมาพี่โอจะสยองเสมอ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องต้อนรับศุกร์ 13 ได้ดีมาก ปีนี้เราไม่มีฮาโลวีนเพราะว่าฮาโลวีนภาคล่าสุดนั้นเลื่อนไปปีหน้า และภาคจบก็เลื่อนไปอีกปีต่อไป ปีนี้เราไม่มีศุกร์ 13 ไม่มี Friday the 13 นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้อยู่ดีๆ ก็เข้าฉายด้วยทุนสร้างเล็กน้อยในยุค pandemic ยุคโควิด แต่เรื่องนี้กล้าเข้าด้วยการลงทุนเพียงน้อยนิด แต่ก็ขึ้นอันดับหนึ่งได้ นอกจากแคทเธอรีน นิวตัน นอกจากผู้กำกับคริสโตเฟอร์ แลนดอน เรามีคนสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้สุดยอดมากๆ นั่นก็คือวินซ์วอนครับ วินซ์วอนเนี่ยเป็นพระเอกส่วนใหญ่พี่โอจะเห็นในหนังตลกนะ ไม่เคยเห็นหนังสยองขวัญมาก่อนเลยจำได้เคยแสดงเรื่อง Dodgeball เล่นกับ จำไม่ได้ แต่ที่จำได้แน่ๆ คือเรื่องผู้ชายขายน้ำ Delivery Man เรื่องนั้นสนุกมากๆ อย่าลืมไปหาดูให้ได้นะครับ เรื่องนี้วินซ์วอนปรากฏตัวในหน้าตาแบบว่า เหมือนกับชายสวมหน้ากากศุกร์ 13 เหมือนกับฮาโลวีนเป๊ะเลย ตอนต้นเรื่องเนี่ยเปิดเรื่องมาคลิปนี้พี่โอไม่ spoil นะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนไปดูเอง แค่จะพูดกระตุ้นเพื่อให้ดูเรื่องนี้สนุกขึ้นเท่านั้นนะครับ วินซ์วอน ปรากฏตัวในร่างของฆาตกรโรคจิต และก็ตามฆ่าวัยรุ่น ตั้งแต่คืนวันที่ 11 เรื่องนี้เข้าฉายศุกร์ 13 ที่อเมริกาด้วย และหนังก็เดินเรื่องพุธที่ 11 พฤหัส 12 ศุกร์ 13 ตามอย่างเวลาจริงนะครับ เขาเริ่มฆ่าคนฆ่าวัยรุ่น เมืองนี้ชื่อเมืองบริสฟิลและเขาก็ไอ้ butcher เนี่ยมันเหมือนกับว่าคนแล่เนื้อคนแล่เนื้อสัตว์คนพวกเฉือนหมูพวกอะไรในโรงฆ่าสัตว์นั่นแหละ พี่โอก็ไม่ชำนาญภาษาอังกฤษแต่ว่าเรามี fun club ที่เก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขาจะแปลให้นะครับ
Butcher.
คนขายเนื้อ
เป็น butcher ก็คืออยู่เมืองบริสฟิลก็เรียกบริสฟิล Butcher เป็นฆาตกรโรคจิตของเมืองนี้ แล้วก็ทำการฆ่าวัยรุ่นมากมาย ซึ่งก็รวมถึงนักเรียนมัธยมที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกับนางเอกน้องคนนี้ด้วย ชื่อในเรื่องชื่อมิลลี่นะครับ แต่ฆาตกรไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็มิลลี่นี่มีเพื่อนอีก2คนที่สนิทกัน เธอเป็นคนเหมือนกับว่าถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนมาตลอด และเมื่อเหตุการณ์มัน เป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้ก็คือมีอาวุธชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นอาวุธโบราณ เป็นภาษาสเปนนะครับ ชื่อดาลาโดล่าอะไรนี่เลยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของวัยรุ่นคนหนึ่ง แล้วฆาตกรคนนี้ก็เอาอาวุธนี้มาแทงเหมือนกับจะฆ่า มิลลี่ แต่ว่าเกิดเหตุอาถรรพ์ ทั้งคู่สลับร่างกันในคืนนั้น ตื่นเช้ามาต่างคนก็ต่างเป็นอีกคนหนึ่ง อันนี้พี่โอพูด spoil เฉพาะตามในตัวอย่างเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเรื่องก็สนุกเพราะว่า คาถาอาคมที่ลงไว้กับอาวุธเนี่ยเขากำหนดว่าทั้งคู่จะสามารถแลกร่างกันได้เพียงแค่ 24 ชั่วโมงก่อนที่จะต้องแทงกันเพื่อที่จะกลับร่าง แต่ถ้าไม่ทำพิธีเพื่อที่จะสลับร่างเหมือนเดิม ทั้งคู่จะติดอยู่ในร่างอีกร่างหนึ่งตลอดไป นั่นก็คือทำให้หนังเรื่องนี้สนุก ในขณะที่ฆาตกรอยู่ในร่างของผู้หญิง ซึ่งไปไหนมาไหนก็ได้ เพื่อนฝูงก็มีมากมายจะหลอกฆ่าใครเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฆาตกรถูกตามล่าจากคนอื่น จากคนรอบข้างจากตำรวจจากอะไร ผู้หญิงไม่สามารถที่จะอยู่ในร่างฆาตกรไปได้ จะต้องเอาร่างคืนให้ได้ ในขณะที่ฆาตกรไม่จำเป็นจะต้องคืนร่างก็ได้ เพราะว่ารู้สึกพอใจในร่างนี้แล้ว ทั้งคู่ก็เลยต้องไล่ล่ากัน ต้องต่อสู้กัน โดยที่ น้องสาวของเราน้องมิลลี่ก็มีเพื่อนๆ ซึ่งเป็นดาราที่แสดงได้ดีเหมือนกันนะครับ นอกจากมีเพื่อนมีครอบครัวด้วย มีทั้งแม่ มีทั้งพี่สาว แม่ทำงานห้าง พี่สาวทำงานตำรวจ และเพื่อนสองคนมีเพื่อนผู้หญิงผิวเข้ม แล้วก็เพื่อนผู้ชายที่เป็น อะไรนะ LGBTQ เป็นเพื่อนที่ เป็นประเภทชายชอบชายนะครับ แล้วก็ยังมีคนรักซึ่งเป็นนักกีฬาที่แอบชอบแอบปิ๊งกันมานาน และทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องมาร่วมเอาใจช่วย ให้มิลลี่รอดพ้นจากการตามล่าของฆาตกร ทุกคนต้องรอดพ้นจากการตามล่าของฆาตกร และมิลลี่จะต้องหาวิธีที่จะต้องเปลี่ยนร่างคืนให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้น เคล็ดลับของเรื่องนี้มีมากมายแต่คืออะไรไปตามชมในโรงภาพยนตร์นะครับ ความสนุกที่พี่โอได้รับจากเรื่องนี้พี่โอบอกได้เลยว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยมันเปิดเรื่องเหมือนหนังสยองขวัญมันตื่นเต้นมากพี่โอก็กลัวเหมือนที่ดูหนังสยองขวัญทั่วไป แต่พอหลังจากที่มันเข้าสู่ความเป็นหนังวัยรุ่นแล้ว มันสนุกมาก และเป็นเรื่องแรกที่พี่โอรู้สึกว่ามันเป็นความตลกของหนังวัยรุ่น ผสมกับหนังสยองขวัญวัยรุ่นได้อย่างลงตัว ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ถ้ามันตลกก็ตลก ถ้ามันสยองก็สยองนะครับ อย่าง Friday อย่างศุกร์13 อย่างฮาโลวีนมันก็สยองชักกี้อะไรพวกนี้มันสยองฆาตกรไล่ฆ่าโรคจิตเนี้ยมันสยองไปหมด ถ้าตลกมันก็ความสยองมันก็จะผ่านตลกไปด้วย แต่เรื่องนี้ไม่ใช่อย่างนั้น เรื่องนี้สามารถ ผสมสัดส่วนได้ 50-50 เป็นเรื่องที่พี่โอพอใจมากนะครับ จะดูแบบหนังสยองขวัญก็สนุกเพราะสยองขวัญจริง จะดูแบบหนังตลกก็สนุกเพราะมันตลกจริง และความคลุกเคล้าลงตัว และเรื่องสนุกแบบนี้พี่โอก็เลยขอให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึง 8 คะแนนเต็ม 10 นะครับ ไม่ต่างจากคนที่มาโหวตใน IMDb ทั้งนักวิจารณ์และทั้งประชาชนให้เรื่องนี้ได้สูงถึง 7-8 เป็นส่วนใหญ่ และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสนุกควรค่ากับการเป็นอันดับหนึ่งอเมริกา และก็ภายในสัปดาห์แรกก็เกือบคุ้มทุนแล้วนะครับ รวมทั่วโลกได้กว่า 5 ล้าน ในอเมริกาเอง 3 ล้าน 7 ทั่วโลกไปอีก 2 ล้าน และสัปดาห์ต่อๆไปก็กำไรแน่ และสัปดาห์นี้เข้าที่ประเทศไทยวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ พี่โอเชื่อว่าเป็นหนังที่สนุกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เราทุกคนแทบจะชอบเรื่องหนึ่งของสัปดาห์นี้เลย พี่โอว่า คะแนนแต่ละคนก็น่าจะให้ไม่น้อยกว่าที่พี่โอให้หรือใกล้เคียงกันนะครับ สิ่งที่อยากตำหนิเรื่องนี้ก็มีเรื่องเดียวก็คือ ฆาตกร แต่งหน้า เป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้ได้ยังไง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ และก็เป็นเหตุให้พี่โอหักคะแนนเรื่องนี้และ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้ เพราะว่าถ้าหน้าลวกๆมาคนอาจจะไม่ชอบนางเอกคนนี้ก็ได้นะครับ ก็การแสดงของวินส์วอนนั้นก็ควรค่าสมกับการเป็นดาราเจ้าบทบาทที่ เคยผ่านงานหนังใหญ่ๆมาแล้วหลายเรื่อง ส่วนนางเอกของเราซึ่งประสบการณ์ไม่มากพอก็ยังอาจจะเข้าถึงบทบาทการสลับร่างได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ แต่ก็ถือว่าอยู่ ในระดับที่ทำได้แล้วทำให้เราพอใจแล้วนะครับ ก็แค่เรื่องนี้เท่านั้นแหละที่เราอาจจะรู้สึกขัดหูขัดตาไปบ้าง ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านได้ หนังทำเหมือนเกือบจะทิ้งเชื้อไว้ภาค 2 แล้ว แต่สุดท้าย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พี่โอเชื่อว่าถ้าประสบความสำเร็จนะ อย่างใน Happy Death Day น่ะมันก็ยังมีภาค 2 ได้เลย เรื่องนี้ก็อาจจะมีภาค 2 ก็ได้ เพราะว่าพี่โอถือว่ารายได้ที่ปรากฏในสัปดาห์แรก และนั่นเป็นรายได้แค่ไม่กี่ประเทศเอง แค่อเมริกาก็เกือบจะคืนทุนแล้ว ถ้ารายได้รวมทั่วโลกไปถึง 20 ล้านพี่โอว่า มันเกินทุนไป 3-4 เท่า เพราะฉะนั้นภาค 2 มาแน่ครับ เรื่องนี้อาวุธโบราณที่เป็นกริดดาโลด้านั้นยังอยู่ ยังคงอยู่ และแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในเรื่อง นางเอก สุดท้ายพี่โอไม่บอกดีกว่าว่าใครอยู่ใครไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการ spoil เราไม่ spoil เนื้อเรื่องเลย เราแค่บอกความรู้สึกของเรื่องว่ามันสนุกมากๆ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวของสะสมสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้นะครับ กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนแถวนี้ แล้วก็ คุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยคำสุภาพ กดกระดิ่งด้วยติดตามกันในเพจ Facebook ด้วยนะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok ถ้าถือป๊อปคอร์นหรือโค้กเข้าไปในโรงหนังนะครับ ก็เอาภาชนะออกมาทิ้งให้เขาด้วย หรือเอาไปสะสมตามอัธยาศัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พนักงานมีน้อยใช้สอยประหยัด เราก็ช่วยเหลือไม่ให้พนักงานสัมผัสสารคัดหลั่งของเรา แล้วก็เราก็ช่วยเหลือพนักงานที่ตอนนี้มีน้อยเนื่องจากโรงหนังมีคนดูน้อยเขาก็จ้างน้อยไปด้วย ถ้าเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็แล้วแต่ก็ดูคลิปพี่โอได้ยาวๆนะครับ และพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆครับสำหรับคลิปนี้พี่โอเชื่อว่าทุกคนสามารถสนุกกับหนังเรื่อง Freaky สลับร่างฆ่าล่าป่วนเมืองได้แน่ๆ เป็นการสลับร่างที่สยองสุดขั้วจริงๆครับ ยืนยัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร